สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
ถ่ายนะคะ
YouTube ชีพธรรมคำวิเศษณ์ฮะ จะพาเพื่อนๆมาชิม ยำสละอร่อยสุดที่ผมเคยทานมา ติ๊กยำแซบฮะ ติ๊กยำแซบ มียำถั่วพู ยำไก่ฉีกยำสละ 0855319570 นี่ฮะสละมา อันนี้น้ำอะไรพี่
น้ำเครื่องยำค่ะ
น้ำเครื่องยำฮะมีอะไรบ้างครับเนี่ยอะไรเนี่ย
ก็มี
มันอร่อยมากเลยนะจะบอกให้
สูตร
มันสูตรอ่ะไม่บอก อร่อยมากขอบอก สละนี่50 บาทใช่ไหม
ค่ะ
50 บาทฮะ
พี่เบอร์นี้หนูไม่ใช้แล้วนะ
ไม่ใช้เหรอ
โทรศัพท์มันตกน้ำ
เบอร์ที่ข้างล่างนี้ไม่ใช้แล้วนะ เขาไม่ใช้ละมาดูสูตรดีกว่านี่ใส่กุ้งนะฮะ มีใส่กุ้ง จริงๆมีที่มันอร่อยคือใส่เนี่ยเขาเรียกอะไรนะมะพร้าวแต่มันแปลกๆอันนี้คืออะไร
เคยค่ะ
เคยมีใส่เคย ปานผมทานก่อนไปว่ายน้ำฮะ <laughs> อร่อยมากเลยน้ำ เขาเรียกอะไรน้ำยำนี้ผมทานไม่เหลือเลยฮะนี่
พริกป่นค่ะ
พ ริกป่น มีมะพร้าวคั่วโอ้โหดูเขาให้ดิฮะเยอะมากเลยอ่ะ นี่น่ากินเปล่าๆมันหวานอร่อยมากจนไม่ต้องไปกินM150เลยสาดนี้ปุ๊บกระโดดว่ายน้ำ มี พลังงานถึง เท่าไหร่10 รอบโลหนึ่ง ใส่ไอ้ชูรสหน่อยหนึ่งอันนี้อะไรฮะเนี่ย
นี่พริกเกลือค่ะ
พริกเกลือโอ้โหมันเข้มข้นมากฮะเพื่อนๆ
เดี๋ยวนะคะ
อันนี้อะไรอีกอะ
น้ำเชื่อมค่ะ
น้ำเชื่อม ร้านนี้อยู่ตรงไหนเนี่ยอธิบายไม่ถูกกัน
ร้านอยู่
เอาเบอร์
เบอร์โบแว่น
โอ้ อะ เดี๋ยว
นี่ค่ะ
บอกไม่ถูกเหมือนกันใกล้ๆ
ซอยไทรม้าซอย7ค่ะตรงข้ามเคอรี่
ซอยไม้ซอย7ตรงข้ามเคอรี่เข้ามากลางซอย อยู่ระหว่างร้านสามเสนวิลล่ากับ หมู่บ้าน Perfect Place ต้องคลุกอีก โอ้โห เมื่อวานซื้อไปก็ไม่ได้ทาน เอาไปฝากยามซะงั้นนะ
กระท้อนทรงเครื่องก็มีค่ะน้ำกะปิ
กระท้อนทรงเครื่องแล้วน้ำเหมือนกันไหม
ไม่ใช่ค่ะน้ำกะปิค่ะ
สรุป กระท้อนที่ผมทานกับสละ
น้ำคนละอย่าง
น้ำคนละอย่างอีกไหนช้อนชิมหน่อยดิมันเป็นยังไงเนี่ย
ได้ค่ะ
โอ้โห นี่ฮะ อร่อยมากไม่ธรรมดา
ต้องใส่ถั่วด้วยนะคะ
ใส่นิดนึงไม่ต้องเยอะฮะ แล้วก็มีนี่ด้วยฮะ มะยม มะขาม มะปราง องุ่น มะม่วง รอบไม่เคยลองทานโอ้โหดูดิฮะ โอ้โหนี่ชิมเลยชิมเลยชิมเลย
สะอาดค่ะ ค่ะ สะอาดค่ะหนูทำเลยหนูล้างมือล้างของทุกอย่าง
นี่ฮะ อือหือ
ดูน้ำเพื่อนนะ
อร่อยที่สุดในชีวิตเท่าที่ทานมา อือหือ
นี่ค่ะ
ยำสละ นิดนึงพี่ไม่ต้องเยอะ อือหือ ก็จะเป็น ก่อนไปว่ายน้ำ
เอาน้ำพริกปลาดุกเหรอคะ
ผมรู้จักร้านพี่ติ๊กนี่มานานแล้วนะแต่ว่าไม่เคยทานเลยเพราะว่าขับมอไซค์ขับผ่านไปผ่านมา ว่าเขาขายในของดอง และของดองนี่
20 บาทก็ขาย
อ๋อ20 บาทฮะ
ค่ะ
นี่เสร็จแล้ว ได้ครับ ยำสละอร่อยที่สุดในประเทศไทยที่ผมทานมา50 บาทครับร้านพี่ติ๊ก
เขียนดีไหมเริ่มต้นที่20